สวัสดีครับ วันนี้ All About Home นะครับ จะมาแนะนำโต๊ะเลื่อยวงเดือน DeWalt รุ่น เจ็ดสี่เก้าสอง นะครับ ว่ามีการทำงานอย่างไร และมีข้อดีข้อด้อยอย่างไรนะครับ จากตอนที่แล้วซึ่งผมได้แนะนำเรื่องของการทำแท่นวางหรือโต๊ะนะครับ เพื่อขยายให้หน้าให้หน้าโต๊ะเลื่อยเนี่ยมีขนาดใหญ่ขึ้นและใช้งานได้สะดวกขึ้นนะครับ วันนี้จะมาแนะนำที่ตัวเลื่อยเลยนะครับ จุดที่หนึ่งนะครับก็คือเรื่องของใบเลื่อยที่เขา เซตมาจากโรงงานเนี่ย เราแทบไม่ต้องปรับแต่งอะไรเลย เพราะว่ามันมีความได้ฉากที่ดีมากนะครับ จากที่ผมเคยลองใช้โต๊ะเลื่อยแบบนี้มาแล้วก่อนหน้านี้สองรุ่นนะครับ รุ่นนี้จะดีที่สุดนะครับ แต่ว่าสองรุ่นก่อนหน้านี้จะเป็นยี่ห้ออื่นนะครับที่ผมเคยใช้ นะครับ ส่วนจุดที่สองนะครับก็คือ รั้วตัดหรือรั้วซอยไม้เนี่ย ที่ให้มาจากโรงงานเนี่ยถือว่าได้ฉากดีมากนะครับ รั้วซอยของรุ่นนี้นะครับ นอกจากจะได้ฉากดีแล้วเนี่ยยังมีความแข็งแรงสูงมากนะครับ คือมันจะไม่ให้ตัวหรือเคลื่อนเลยเวลาเราตัดไม้นะครับ วิธีใช้งานก็คือเราสามารถตั้งสเกลได้นะครับ สเกลเนี่ยจะมีสองสีสองแถบแถบเหลืองข้างบนกับแถบขาวด้านล่างนะครับ แถบเหลืองข้างบนเนี่ยจะไปได้ถึง หกสิบสามเซนติเมตรนะครับ แถบขาวด้านล่างจะไปที่แปดสิบ แปดสิบสามเซนติเมตรนะครับ การตั้งระยะเนี่ยเราสามารถ จูนได้นะครับ แล้วก็ปรับได้อย่างเรียกว่าแม่นยำมากเลยนะครับสำหรับโต๊ะตัวนี้ เมื่อเราปรับได้ระยะที่ต้องการนะครับ เราก็สามารถที่จะล็อก ล็อกตรงนี้นะครับ จะมีแกนล็อก ให้ รั้วเนี่ยมีความแข็งแรงนะครับ ทีนี้ระบบการทำงานของ รั้วซอยเนี่ยจะวิ่งไปบน เฟืองนะครับ จะใช้ระบบเฟือง ครับทำให้การปรับเนี่ย ทำได้ละเอียดแล้วก็ smooth มากนะครับ รั้วซอยเนี่ยครับจะยึดเข้ากับ knob ที่เขาให้มานะครับ เราอาจจะสามารถที่จะปรับรั้วซอยจากทางด้านขวามาไว้ด้านซ้ายก็ได้นะครับ แต่สเกลเนี่ยมันจะให้ตัวไปทางขวามากกว่านะครับในการวัดระยะนะครับ มันจะมีทั้งหมดมาให้สาม knob สามชุดนะครับ คืออันที่หนึ่ง สอง แล้วก็อยู่ด้านในอีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดรั้วซอยออกจาก knob ให้ดูนะครับ ที่ถอดนะครับก็คือเราคลายล็อกตัวนี้ออกมาทั้งสองด้านนะครับ ทั้งด้านหัวท้าย แล้วก็ ครับยก ยก ยกออกมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะยกให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ มันจะเกี่ยวอยู่ ครับ เกี่ยวอยู่ที่ตำแหน่งนี้นะครับ เราสามารถยกออกมาได้ ในส่วนนี้นะครับมันจะเป็นเหมือนฮุกอยู่นะครับแล้วก็ไปเกี่ยวกับ knob ตัวนี้นะครับซึ่งเราสามารถเลื่อนมาเกี่ยวกับ knob ตัวนี้ได้นะครับจะทำให้ระยะ การขยายตัวเนี่ยมันไปได้ถึง แปดสิบสามเซนนะครับเดี๋ยวผมจะลองเกี่ยว knob สุดท้ายให้ดู อันนี้เราย้ายการเกี่ยว knob มาจากอันที่ซ้ายมือสุดหนึ่ง สองแล้วก็สามแล้วก็ไปเกี่ยว knob สามนะครับที่ไกลสุดนะครับ เมื่อเราเกี่ยวกับ knob ที่ไกลสุดเนี่ย จะทำให้มีระยะตัดเนี่ยกว้างได้ถึงประมาณแปดสิบสามเซนติเมตรนะครับ จะอยู่ประมาณนี้เลยนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ทำมาดีมากสำหรับรั้วซอยนะครับก็คือมันสามารถยกอันนี้นะครับ สลับมาไว้ด้านนี้ได้ นะครับ อันนี้จะมีประโยชน์ตรงที่เวลาเราซอยไม้เนี่ยนะครับมันจะเพิ่มระยะในระยะในการวางมือของเราได้นะครับ อันที่สองคือเวลาเราซอยแผ่น ลามิเนตนะครับ อย่างนี้นะครับหรือแผ่นฟอร์ไมก้าเนี่ย มันจะไม่ตกเข้าไปในร่องนะครับเราสามารถซอยในท่านี้ได้เลย นะครับ จะดันชิดตรงนี้ นี่ที่ไม่มีตัวกั้นช่วยนะครับนี่ผมพับที่กั้นเก็บกลับมานะครับจะเห็นว่าโต๊ะเลื่อยส่วนใหญ่เนี่ย ยังไงก็ตามเนี่ยมันจะมีร่องอยู่ตรงนี้นะครับร่องร่องระหว่างตัวรั้วซอยกับหน้าโต๊ะนะครับซึ่งเป็นร่องขนาดเล็กที่แผ่นลามิเนตเนี่ยสามารถหลุดเข้าไปได้ทำให้เราไม่สามารถซอยได้ตรงนะครับพอซอยเนี่ยมันก็จะหลุดเข้าไป ครับ เราอาจจะต้องหาไม้สักชิ้นหนึ่งมาปิดตรงนี้ไม้บางๆนะครับซึ่งสมัยก่อนเนี่ยผมก็จะใช้ เศษ เศษไม้อัดนะครับหนาประมาณสักสามมิลเนี่ยมาเป็นตัวกั้น นะครับ อย่างนี้นะครับเวลาซอยมันก็จะไม่เข้าไปในร่องนะครับแต่พอมี ตัวกั้นมาให้กับรั้วซอยของรุ่นนี้เนี่ยมันก็ช่วยทำให้การใช้งานเนี่ย สะดวกกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ เป็นอย่างนี้ลักษณะอย่างนี้นะครับซอยเข้าไปได้เลย มันจะไม่ตกเข้าไปในร่องที่ขอบด้านนี้นะครับ ต่อไปนะครับก็คือบริเวณที่เราเรียกว่า zero clearance นะครับ แผ่นสีเหลืองนี้นะครับจะมีสกรูล็อกอยู่นะครับเราสามารถเอานิ้วเกี่ยวแล้วก็ยกแผ่นนี้ออกมาได้เลยตรง zero clearance จะให้ดูด้านในนะครับว่าเขาทำช่องเก็บเศษไม้เนี่ย ไว้ค่อนข้างดีนะครับคือเขาซีลนะครับซีลด้วย ผ้านะครับทั้งสองด้านเลยทำให้การฟุ้งกระจายของฝุ่นใต้โต๊ะเลื่อยเนี่ยเกิดน้อยส่วนทางด้านหลังเนี่ย ก็จะมีท่อดูดฝุ่นต่อออกมานะครับจากช่องตรงนี้ นะครับ ผมจะยกให้ดูนะครับซึ่งผมต่อไว้กับถังดูดไซโคลนนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นแผ่นต่อขยายนะครับที่พับขึ้นลงได้ ข้อดีอีกจุดหนึ่งของโต๊ะเลื่อยรุ่นนี้นะครับ ปกติเราจะติดฟินนะครับกันไม้ตีกลับเอาไว้นะครับ บางรุ่นอาจจะต้องใช้ประแจหรือว่าไขควงถอดเปลี่ยนเข้าออกนะครับ แต่รุ่นนี้เราสามารถถอดฟินออก แล้วอาจจะติดตั้ง นะครับ ชุดการ์ดชุดการ์ดพร้อมท่อดูดฝุ่นเนี่ยเข้าไปแทนที่ฟินเดิมได้เลยนะครับ โดยการ โยกคันโยกที่เขาให้มา คันโยกจะอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ อยู่ที่บริเวณปีกซ้ายของหน้าโต๊ะ ใต้ปีกซ้ายของหน้าโต๊ะนะครับ เราสามารถโยกตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ไปเปลี่ยน เอาฟินออกใส่การ์ดได้ นะครับ อุปกรณ์อีกชิ้นที่ให้มานะครับ แล้วสามารถใช้งานได้ดีก็คือ ตัว นะครับสล็อต T slot นะครับ เลื่อนไปบนรางได้เลยนะครับ อาจจะให้ตัวเล็กน้อยนะครับ แต่เวลาใช้งานจริงๆเนี่ยเราก็สามารถดันให้ชิดด้านใดด้านหนึ่งได้นะครับ เพื่อลดการให้ตัวแล้วก็ปรับองศาได้นะครับ ก็ทำออกมาใช้วัสดุเป็นโลหะนะครับ มีความหนักแล้วก็แข็งแรงพอสมควรเลยนะครับ คือโต๊ะเลื่อยรุ่นนี้นะครับ เขาจะให้ รางนะครับ หรือที่เรียกว่า T-Track มาเนี่ย มีขนาดความกว้างลึกเนี่ยเท่ากับ T-Track มาตรฐานที่เราสามารถสั่งซื้อได้ตาม ออนไลน์นะครับ พร้อมกับ T-Slot นะครับ T-slot ที่เราสั่งซื้อเนี่ยจะสามารถใส่เข้าไปใน T-Track ของโต๊ะเลื่อยได้เลยนะครับ แบบพอดีนะครับ อันนี้จะมีประโยชน์มากในการที่เราจะ modify ดัดแปลงทำอุปกรณ์เพิ่มนะครับ อย่างเช่นอันนี้จะเป็นตัว Dado Sled นะครับ ที่ผมสั่ง T-slot แบบที่มันสามารถปรับ ให้แน่นพอดีรางได้นะครับ ตรงนี้นะครับจะมีจะมีตัวเร่งนะครับ ด้านในเนี่ยจะมีตัวเร่งทำให้ตัวพลาสติกที่เป็นวงล้อเนี่ยออกมากระชับรางมากขึ้นทำให้เวลาขยับเนี่ยมัน ไม่มีการให้ตัวนะครับ ผมประกอบ Dado Sled ให้ตัว T-slot เข้าไปอยู่ใน T-track แล้วนะครับ เป็น Dado Sled ที่เอาไว้ ตัดชิ้นไม้ขนาดเล็กๆนะครับ จะเห็นว่ามันไม่ให้ตัวเลยนะครับ ค่อนข้างพอดีแล้วก็ไหลลื่นได้มากนะครับ สำหรับตัวดันไม้ที่แถมมากับเครื่องนะครับ ก็จะเป็นอันนี้นะครับ เขาก็จะทำที่เก็บมาให้ค่อนข้างดีนะครับ คือเราสามารถเก็บเข้าไปในช่องนี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครมีเศษไม้เหลือนะครับ อย่างอันเนี้ยผมใช้ไม้อัด สิบ มิลนะครับ แล้วก็ปิดผิวด้วยเศษฟอร์ไมก้าหรือลามิเนตที่เหลือๆใช้นะครับ ออกแบบตัวดันไม้ตามสไตล์ที่เราถนัดได้เองเลยนะครับ สำหรับเพลท นะครับที่เอาไว้ใช้ต่อกับ trimmer เนี่ย อันนี้เขาไม่ได้แถมมานะครับ มันเป็นส่วนต่อขยายของโต๊ะที่ผมทำแล้วก็ซื้อแผ่น plate อันนี้มาในราคาประมาณ สองถึงสามร้อย บาทนะครับ มาติดตั้งเอง ส่วน เสื้อ trimmer นะครับที่เอาไว้จับเนี่ยก็ต้องเลือกให้ตรงกับขนาดรุ่นที่ตัวเองใช้อยู่ของของแต่ละคนนะครับ อันนี้ก็ราคาประมาณร้อยกว่าบาทนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับคนที่รักงานไม้แล้วก็กำลังมองหาโต๊ะเลื่อยดีๆสักอันหนึ่งนะครับ ซึ่งอันเนี้ยรุ่นเนี้ยจะราคาค่อนข้างสูงนะครับ ประมาณ หมื่นหกพัน กว่าบาทเนี่ย แต่ว่าถ้าเทียบกับที่ผมเคยใช้มาแล้ว สาม ตัวก็คือเป็นแบบเนี้ยนะครับ แต่เป็นของยี่ห้อทางสวิตเซอร์แลนด์ราคา เก้าพัน กว่าบาท อันนั้นก็พังไปแล้วนะครับ อีกอันนึงก็เป็นสีเหลืองๆเหมือนกันนะครับ แต่ราคาอยู่ที่ หกพัน บาท มันก็ไม่ค่อยมีความแม่นยำเท่าไหร่นะครับ ใช้แล้วบางทีก็หงุดหงิด แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ใช้เป็นโต๊ะเลื่อยแบบหงายท้องเอ่อด้วยเลื่อยวงเดือนธรรมดา เจ็ด นิ้วเนี่ยที่ทำเองเนี่ยมาสักระยะหนึ่งนะครับ ส่วนโต๊ะตัวนี้ผมก็เพิ่งซื้อมาได้ประมาณสัก ห้าหก เดือนนะครับ อันนี้หวังว่าเอ่อจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่ติดตามชม All About Home นะครับ ขอบคุณครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า